แม่คะ
ต้องเป็นบรรยากาศตรงนั้นจริงๆ
ใช
อย่าฟัง่เขาเล่าเออเนาะ
อ่า Her Day วันของเธอ
ร้านหอยจ๋าอร่อยจี๋ไม่ได้มีดีแค่ชื่อร้าน ถ้าอยากกินหอยสดสดหอยใหญ่ ๆ และซีฟู้ดที่สดเหมือนยกมาจากทะเล ก็ต้องที่นี่เลยค่ะ ไม่ต้องขับรถไปไกลถึงทะเล เรายกมาไว้ในสตูดิโอแล้วค่ะคุณผู้ชม
โอ้ย
นี่ เป็นยังไงบ้างน้องแอร์
น่ากินมากๆเลยค่ะ
อืมใช่ใช่
และที่สำคัญคือเจ้าของร้านมายืนอยู่กับเราแล้วสวยมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องสวยมากเลยนี่คือเจ้าของร้านหอยจ๋าอร่อยจีคุณตุ๊กตา
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวยด้วยเห็นไหม
อ๋อ ใช่
อืม
อยากรู้ที่มาที่ไปของร้านหอยจ๋าอร่อยจีหน่อยดีกว่าอืม
เป็นยังไงคะ
อ่าตอนแรกอะค่ะ ชอบทานอาหารทะเล
อืม
อืม
อ่าชอบทานหอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะจ้ะ
ก็เลยคิดว่าเอออยากเปิดร้านแบบเกี่ยวกับทะเลซีฟู้ดที่ยกทะเลมาไว้ที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ที่นี่ค่ะค่ะค่ะ
ก็เลยมาเปิดเป็นร้านหอยจ๋าอร่อยจีค่ะ
อืม
อืม
แล้วทำไมถึงใช้ชื่อนี้
โอ้
ก็ตอนแรกอะตั้งใจว่าแบบจะมีเน้นเมนูหอย
อือฮึ
ก็เลยเรียกกันไปเรียกกันมาแบบติดปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะในแก๊งๆอะค่ะว่าเป็นหอยจ๋าอร่อยจี
อืม ค่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วก็มีฉายาเพื่อนๆจะชอบเรียกว่าน้องหอยอยู่แล้ว
ฮะ
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ
เพราะเราเหมือนชอบกินหอยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่เขาก็จะ
เออ
อ๋อ
เรียกไปไหนเพื่อนก็จะเรียกเจ๊หอยเจ๊หอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ๊หอยอ่
อ๋อเหรอ
ใช่
ะก็เลยมา
ก็เลยมาเปิดเป็นแบบ
อ๋อ
ตั้งต่อ
หอยจ๋าอร่อยจีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้แต่มันก็น่ารักนะชื่อชื่อชวนสนใจนะอ่าเนาะ
อ๋อ ที่ที่ร้านเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะเมนูหอยด้วยมีเมนูอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีหอย
หอย
อุ้ย
นางรมค่ะ
นางรมอืม
ยักษ์มาก
จากสุราษฎร์นะคะ
ใหญ่
นี่
มากๆนี่
นี่จากสุราษฎร์เหรอคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะสุราษฎร์หมดเลยค่ะ
ไปเอามาเองเหรอคะ
ใหญ่มาก
ก็จะเป็นรถนำมาส่งอะค่ะทุก
สั่งเนาะ
อืม
วันของจะมาใหม่ทุกวันมาลงให้ตอนเช้าใช่ค่ะ
ออเดอร์มาเลย ทุกวันเลยนะ โอ้ต้องคัดเลือกเองเนาะ
อุ๊ย อยากรู้ราคาเลยอ่ะอย่างเงี้ย
ตัวใหญ่ๆอย่างนี้ร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
ตัวหนึ่งเหรอคะ
ร้อยห้าสิบ อุ้ยหนู
ใช่ค่ะขายเป็นตัว
โอ
สองโต๊ะอิ่มละ
้ อิ่มแล้วเนอะไม่ต้องทานอะไรแล้ว
หนูอิ่มเลยอ่ะ
<laughs>
อืม
อืม
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากจริงๆคุณผู้ชมค่ะนี่อยากให้คุณผู้ชมดูหยิบได้ไหมแม่หนูหยิบได้ไหม
ตัวใหญ่จริงๆ อ๋อ อ่ะหยิบเลย
หยิบได้
หนูขอ
หยิบอ่าน้องแอร์
ค่ะหยิบได้
อนุญาตนะ
หยิบเลย
ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวอืมเดี๋ยวมันจะล้มนะนี่คุณผู้ชม
อืมหยิบเลย
อยากให้เห็นความใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่กว่ามืออีกนี่คุณผู้ชมค่ะนี่ ตัวละร้อยห้าสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ
อืม เรียกว่าทานตัวเดียวอาจจะอิ่มเลยก็ได้มื้อนั้นน่ะ
อ๋อ ใช่นี่มีเครื่องเคียงให้หมด
เนาะ
มีค่ะ
นี่นะเครื่องเคียงเครื่องเคียงก็มี
ใครชอบแซ่บ
มีหอม
กระเทียม
ๆ
เจียว
แล้วก็กระถินใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
อ่ะ
มาบีบมะนาวใส่กระเทียมแล้วก็ใส่พริกของเขาใช่ไหมคะอ่าแอร์ถ้าทางจะ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวแอร์จองอ่ะ
อยากกินแล้วนั่นน่ะ อ่า
พี่ตุ๊กตาแนะนำเมนูต่อไปได้เลย
อันแนะนำต่อหอยหอยที่สองหอยอะไรคะ
หอยแครงค่ะอันนี้จะเป็นไซส์จัมโบ้นะคะจากสุราษฎร์เหมือนกัน
โอ้ตัวใหญ่เนาะ อืมอันนี้เราจะปิ้งจะย่างจะเผาจะอะไรได้หมดเลย
ได้ค่ะ
แล้วแต่แขกสั่ง
ใช่ค่ะเป็นลวกเป็นเผาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ่า ได้หมดเลยนะคะแล้วอย่างนี้อย่างนี้หม้อสักเท่าไหร่คะ
หม้อนี้สามห้าศูนย์ค่ะสามร้อยห้าสิบบาท
อืมก็โอเคนะคะมาตรฐานนะคะราคาอุ้ยทานไปแค่
ค่ะ
โอ้
สี่ห้าตัวก็อิ่มแล้วนะเนี่ย
แม่ เยอะมากนะ
ใช่แล้วตัวใหญ่ด้วย
ค่ะเยอะมาก
อืมดูเป็นแบบว่าดูเป็นโหพูนเป็นภูเขาเลยอ่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วต่อไปนี่อะไรคะอันนี้คุณ
อืม
เป็นปูไข่ดองค่ะ
คุณตุ๊กตา โอ้
ปูนี่ก็จะมาจากสุราษฎร์เหมือนกัน
อืม
ปูสดๆเลยแล้วเอาไปดองใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะใช่ใช่จับมาตัวเป็นๆแล้วก็มาดองใช่ค่ะ
มาดองเลยแล้วก็นี่แหละคะ
เป็นกั้งไข่ค่ะเป็น
อืม
อืม
กั้งทอดกระเทียมค่ะ
โอ้โหอันนี้เมนูนี้พวกนี้ทำเองเลยหรือเปล่าคะ
ราคาราคา
เอ่อทำเองไหมก็จะมีกุ๊กแต่ว่ารสชาติเนี่ยต้องผ่านตุ๊กตาก่อนอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ช่วยอืม อ่าผ่านคุณตุ๊กตาก่อนต้องชิมก่อน
ใช่
เพราะว่าถ้าไม่รสชาตินี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ก็ไม่เอาค่ะใช่ต้องปรับไปเรื่อยๆค่ะ
เราจะเข้าใจ อ่าเราจะไม่ปล่อยให้แม่ครัวพ่อครัวทำกันแบบ
ค่ะ
เองใช่ไหมคะอืมเราไปคุม
ใช่ค่ะใช่ไม่ได้ตามใจพ่อครัวค่ะ
โอ้ยน่ารักมากเลยนี่ก็เรียกเอาใจใส่ด้วยทั้งข้างนอกทั้งข้างในเนาะแล้วนี่อะไรคะทอดๆเนี่ย
ค่ะ หอยแครงชุบแป้งทอดค่ะ
ว้ายนี่แอร์ชอบหอยเอาไปลูกหอยแครง
อืม ใช่แม่เดี๋ยวต้องกินแล้วเนี่ย
อ่ารู้สึกไม่เคยไม่มีอะไรที่เอปฏิเสธเลยนะลูกอ่ะกินให้หมด
ชิมเลยแม่
อันนี้ต้อง
หอยอ่าอ่า
อืม
ต้องจิ้มกับ
จิ้มกับอะไรคะ
น้ำจิ้มมะขามค่ะเนี่ยค่ะ
ไหนไหนไหน เอาหรอน้ำจิ้ม
อืม
มะขามใช่ค่ะทำเองน้ำ
มะขาม มา
อืม
จิ้มจะทำเองค่ะ
ซิมาซินี่นะ
ทำเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหอ่ะ
ซีฟู้ด
โอ้ไม่เคยกินเลยอ่ะ
อ่ะชิมชิมแล้วมาบอกเลยว่าเป็นยังไงแล้ว เป็นไง
อืม กรอบอยู่เลยอ่ะ
อร่อย
ค่ะ
อืม
อร่อยใช่ไหม
หอยแครงเหรอคะ
บอกแล้ว
ใช่
หอยแครง
หอย
ค่ะเป็นหอย
ชุบแป้ง
แครงชุบแป้งทอด
แครง
อืม
เคยทานไหมคะนี่เมนูใหม่นะ
อืม
เราจะไม่เคยได้ยินเมนูพวกนี้เลยนะหอยแครงชุบแป้งทอด
มีที่หอยจ๋าอร่อยจีค่ะที่แรก
อยู่ที่นี่ที่เดียว
อืม
ค่ะ
อ่าค่ะ
ราคาค่ะ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
อืมก็เหมือนกันเนาะ
ก็เหมือนกันเพราะ
ใช่ค่ะก็จะเอา
อืมราคา
เอาเพียงแต่เอาไปทอดอืม
ไซส์นี้ปริมาณเท่ากันแล้วก็มาชุบแป้งทอด
เอามาทอดใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
อ่า และและต่อนี่อะไรคะ
ไม่มีอีกเนี่ย
ปลาหมึกซาชิมิค่ะ
โอ้ยนี่กินดิบๆใช่ไหมคะ
ดิบๆเลยค่ะ
แต่แต่นี่มันก็เหมือนสุกอยู่ในตัวใช่ไหมคะ
กินเป็น
อ่า
หรือยังไงอ่ะ
สไตล์ญี่ปุ่นเนาะ
กินเป็นเหมือนอาหารญี่ปุ่นนะคะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ผสมกัน
ใช
โอ้
่
ยคุณผู้ชมคะดู
แม่แอร์อยากกินทุกอย่างเลยแอร์ชอบ
ดูแอร์จะก็ชอบหอยนางรมมากเลยอ่ะ
นี่แอร์กินให้ดูเลยนี่ไงน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ไหม
ต้องมีเครื่องเคียงนะคะ
เครื่องเคียงอ่ะ
ซีฟู้ดนะคุณผู้ชมค่ะอยากให้ดู
แอร์อนุกระเทียมหัวหอม
นี่ค่ะ
อ่า
อ่ะ แล้วก็อันนี้พริก
ใส่เลยนะแม่
พริกที่เขาจะต้องมีใช่ไหมคะ
ใช
แอร์กินนี้เล่ยได้ไหมอย่างนี้เลยได้ไหมไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องครบ
ต้องใส่ให้ครบค่ะต้องใส่ให้ครบ
เหรอแม่
ต้องไข่อันอันนี้กระถินริมรั้วอ่ะ
โอ้อยากจะมีโต๊ะอีกสักอันนึงมาวางตรงนี้อะแม่
อ่ะกระถินต้องมีกระถินหน่อยนะ
ถ้ามีโต๊ะใหญ่กว่านี้จะเอามาเต็มกว่านี้เลยค่ะ
ใช่ นี่
แต่เพราะว่าที่ร้านนี่มีมากกว่านี้
ได้ไหม นี่แม่เดี๋ยวหนูอย่างนี้เลย
กินเข้าไปแล้วก็กัดกระถิน นั่นแหละอู้ทำให้เราน้ำลายไหล
แซ่บไหมคะ
อืม อื
อร่อยใช่ไหม
ม สดมากเนื้อหอยแบบรึบรึบรึบอืม
นี่ไง อ่านี่เขาเป็นนักกินหอย
อืมชอบ
อ่าเขาจะรู้ว่าหอยทุกยี่ห้อหมดคนนี้
อ๋อ
หอยทุกยี่ห้อเลยแม่อืม
ใช่ค่ะอันนี้อันนี้ก็อะไรนะปูเหรอคะ
ยำปูม้าค่ะ
ยำปูม้าคล้ายๆกับปูนี่ไหมคะหรือคนละแบบ
จะเป็นปูม้าแล้วก็เอามายำค่ะจะคนละแบบค่ะ
อืม คนละอันนี้ดองเนาะ
เป็นเนื้อ
ใช่ค่ะใช่อันนี้จะเป็น
อืม
อืม
เนื้อ
ค่ะแล้วนี่ล่ะคะ
อ่ากุ้งแม่น้ำเผาค่ะ
อืมกุ้งแม่น้ำเผา
จะเป็นไซส์ใหญ่
แอนเอาเอาที่ชิมชิมอีกชิมอีกเออ
เอาอีกเหรอ มาแม่มาแม่
ชิมกับมันมันนั่นมันมัน
ไม่มีข้าวสวยมาเหรอคะ
<laughs>
เขาชวนต้องกลับไปกินบ้านนะเออืนะ
อ ม
ข้าวสวยต้องไปที่หอยจ๋านะคะ
หอยจ๋าอร่อยจี
เอ อ
ค่ะ
อ่าอ่า
พี่ตุ๊กตาร้านเราเนี่ยมีจุดเด่นแตกต่างจากร้านอื่นยังไงคะ
ฮ่า
ก็จะเป็นของสดแล้วก็รสชาติอาหาร
นี่ ค่ะค่ะ
จะแบบว่าใส่ใจเหมือนแบบทำอาหารที่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เหมือนกับแบบว่าเราดูแลลูกค้าเนี่ยเหมือนกับเราทานในครอบครัวเราเลยอืม
ใช่ก็คือลูกค้าที่มาทานที่ร้านเนี่ยอย่างน้ำจิ้มอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะไม่มีคอแห้งเพราะว่าไม่ใส่ผงชูรส
อ๋อ
อื
อ๋อ ธรรมดาถ้ามีผงชูรสเราจะรู้สึกคอแห้งใช่ไหม
ม
ใช่ใช่ทานไปยังไม่อิ่มรู้สึกแบบจิบน้ำบ่อยๆแล้ว
คะ
อืม
อ๋อนั่นแหละผงชูรส
ค่ะ อันนี้จะทำเองแล้วก็เพราะว่าแพ้ผงชูรสก็จะไม่ใส่
อ่า ไม่ใส่
อืมดีมาก
ค่ะ จะใส่ใจตอนนี้มะนาวก็แพงเราก็จะไม่ได้ลดปริมาณแบบ
อ๋อ อืม เต็มที่
ใส่น้ำแบบใช่ค่ะใช่มะนาวสดเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะพริกจะแพงก็ต้องใช้พริกที่แบบ
เต็มที่
โอ้ใช่ช่วงนี้พริก
เต็มที่
อืม
แพงด้วยอ่ะ
อะไรก็จะไม่มีลด
ใช่ไหม
ค่ะ
อะไรจะขึ้นแพงก็คุณตุ๊กตาก็ยังยังคงนิรันดรเหมือน
อืม
ใช
เดิมอ่า
่ใช่
เป็น เป็นอันว่าร้านอะไรขายดีที่สุดในร้านคะ
อืม
เป็นหอยแครงเลยค่ะ
เพราะอะไรถึงขายดีที่สุด
คือแบบคนเข้ามาเพราะว่าร้านเราเน้นมีภาพหน้าร้านก็จะเป็นภาพหอยแครงคนที่เข้ามาจะสั่งเมนูแรกเลยก็จะเป็นเมนูหอยแครงค่ะ
อ่า อ๋อ ฮ่าโอ้ย
อืม
นี่นะนี่ไหนมา
ดูร้านใหญ่นะพี่ตุ๊กตา
ใช่
ค่ะ
ร้านใหญ่
ไปต้องจองไหมพี่ตุ๊กตาตอนนี้
จองเข้ามาก็ได้ค่ะเพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยคนก็จะเต็มจะแน่นหน่อย
เต็ม อืม ค่ะ
แต่
ร้านอยู่ตรงไหนนะคะพี่ตุ๊กตา
อยู่ตรงเส้นเกษตรนวมินทร์
อ
ค่ะเส้นเกษตรนื
ค่ะ
ม
ค่ะตรงแยกใกล้ๆตลาดหัวมุมอะค่ะ
วมินทร์อ่า ค่ะ ค่ะ
อืม ร้านรองรับคนได้กี่คนหนูแบบว่า
โอ้ น่ารัก อืม ร้านใหญ่ไหมอ่ะอ่า
พาไปเลี้ยงพนักงานได้ไหม
อ๋อได้ค่ะได้อย่างวันนี้ก็จะมีจองเข้ามาห้าสิบที่อย่างเงี้ย
ใหญ่ไหม โอ้เหรอคะ
อืม
ค่ะก็สามารถจัดโต๊ะรองรับได้
อ่า
ค่ะ
รองรับได้เลยนะห้าสิบที่ตอนนี้มีกี่สาขาคะเนี่ย
อืม
ตอนนี้มีสองสาขาค่ะ
อืมเร็วมาก
ค่ะ
ตอนแรกจะมีสาม
ค่ะ
ค่ะ
ทีเนี้ยพอช่วงโควิดสาขาที่สองอ่ะ
อืม
ก็จะสาขาสาม
ค่ะ
ค่ะ ก็จะแบบเงียบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพนักงานก็เลย
อืม
move มาอยู่ที่สาขาสอง
เอามารวมกัน
อืม
ใช่ค่ะใช่
อืม
ใครใกล้ตรงไหนไปตรงนั้น
ช่วยๆกัน อ่
ค่ะ
อยู่ตรงไหนบ้างนะพี่ตุ๊กตาค่ะสาขาแรก
า อืม
สาขาแรกตรงเส้นนวมินทร์ค่ะนวมินทร์ตรงข้ามโรงเรียนเบญจมินทร์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
สาขาที่สองตรงเส้นเกษตรนวมินทร์
อืมค่ะ
ค่ะ จะเป็น
อ๋อ
ค่ะ
แล้วนั่นเปิดมากี่ปีแล้วเนาะ เปิดมากี่ปีแล้วจ๊ะ
สี่ห้าเดือนค่ะ
นี่
ว้ายสี่ห้าเดือน ดังขนาดนี้เลยนะสี่ห้าเดือนเอง
ใช่มีสองสาขาตอนแรกมีสามแล้วด้วยอ่ะแปลว่า
ค่ะ
อ๋อ
กระแสตอบรับดีมาก
ตอบรับดีมากค่ะ
มี Delivery ไหมคะ
มีค่ะ
สามารถโทรไปสั่งได้ทางไหนยังไงบ้างคะ
อืม
โทรไปที่เบอร์ที่ของร้านเลยนะคะศูนย์
ค่ะ
เก้า สอง ห้า สี่ สอง เก้า หก สี่ ห้า
อ่า
อืม
ค่ะจะมีแอดมินเรารอรับตลอดค่ะ
นี่ ค่ะ รอรับตลอดเลยเนาะ แล้วก็ออเดอร์ได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีทางไหนมั่งคะ
ออเดอร์เหรอคะก็จะเป็น
ค่ะ
Grab Food Panda อะไรอย่างเงี้ยค่ะสั่งเข้ามาได้เลย
อืม
ไลน์ แมน
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กได้หมดเลย
อืม
ใช่ค่ะหรือว่าจะเป็นไลน์
เนาะ อ๋อ อืมอืมอืม
แอดของที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่เห็นว่าอันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเพราะจริงๆเมนูในร้านเยอะมากยังมี
ใช่ อืม
เยอะ
อะไรอีกพี่ตูตา
อืม
อ๋อเป็นปูปูตัวเป็นๆเลยนะคะจะอยู่ในในบ่อของเราเลย
อ่า ตัวแค่ไหนครับประมาณ
ก็ตัวใหญ่เลยค่ะตัวแบบห้าหกขีดอะไรอย่างเงี้ยใช
เหรอ
อืม
่
เป็นๆเลยกำลังว่ายดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่เลย
ใช่ใช่ลูกค้าสั่งแล้วก็จะมาจับตรงในในบ่อของเราอ่ะใช่ใช่
ให้เห็นเลย ให้เขามาเลือกชี้ได้ไหม
ค่ะเลือกได้ค่ะ
แล้วก็ปึ้งพอจับปั๊บแล้วก็ไปจัดการเลยอ๋อ
ใช่ไปจัดการให้
แล้วบางคนบอกว่า
จะมีเมนูปลาด้วย
เอามีปลาด้วย
มีปลาอีก
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็คืออาหารทะเลทั้งหมด
ทะเลทั้งหมดเลยค่ะ
ไม่ทะเลมีไหม
ยกทะเลไว้
ยกทะเลมาไว้ที่
อะเนาะ ไม่ทะเลมีไหม
เส้น อะไรนะคะ
ไม่ทะเลมีไหมที่ไม่เป็นทะเล
ไม่ทะเลไม่มีค่ะ
แม่ไม่มีนะแม่
โอ้
เออเอ้ยแต่ว่าอ่าสมมุติอยากกิน
ไม่มี
จะมีไข่เจียวสั่งได้
เอามีไข่เจียว
ไข่เจียวหอยนางรมใส่อะไรเงี้ยนะไข่เจียวปูไก่ได้เลยอ่าเข้าใจแล้ว
อ่า อ่า หลายๆคนบอกว่าอยากไปเพราะอยากเจอเจ้าของร้านสวยมาก
ใช
เข้าร้านบ่อยไหมคะ
่
เข้าบ่อยค่ะ เข้าทุกวันค่ะ
เข้าสาขาไหนพี่ตุ๊กตา
เข้าทุกวันเลย
เข้าสาขาสองค่ะ
อ๋อ
อืม
ประมาณหกโมงหนึ่งทุ่มจะเข้าไปปั่นน้ำจิ้มแล้ว
เหรอคะ
เอาเหรอ
แล้วเอาแล้วเออทำเอง
ค่ะ ต้องไปทำเอง
ต้องไปเทสต้องไปชิม
ใช่ค่ะ
แปลว่าทำด้วยใจรัก
ทำด้วยใจ
เขารักจริงๆเนอะอืม
เนาะ เอาอย่างนี้ให้พี่ตุ๊กตาฝากร้านอีกสักหนึ่งครั้งช่องทางค่ะใครอยากจะไปอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ
อ่าค้นหาร้านได้ที่เพจหอยจ๋าอร่อยจีเลยนะคะ
อืม
แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สอง เก้า หก สี่ ห้า ค่ะ สามารถโทรมาได้ตลอดเลยค่ะ มีแอดมินรอรับโทรศัพท์ค่ะ
อืม
อ่าพี่ตุ๊กตาเก้าหกสี่หกหรือเปล่าเบอร์สุดท้ายอันนี้
นี่นายเบอร์
อ่าเก้าหกสี่หกค่ะ
ถูกต้องไหม
อ่า
อ่าเจ้าของร้านงงแล้วนะเดี๋ยวลูกค้าโทรไปผิดนะย้ำอีกสักหนึ่งรอบนะ
มีหลายเบอร์มีหลาย
ตื่นเต้น
คะ
เบอร์
ค่ะศูนย์
ค่ะ
เก้า สอง ห้า สี่ สอง เก้า หก สี่ หกค่ะ
นี
เก้าหก่สี่หกนะคะ
โทรมาได้เลยนะคะ
อ่า
เออไม่ต้องโทรมาจีบ
คุณตุ๊กตาก็รอรับอยู่เปิดกี่โมงเออเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ไม่
บ่ายโมงถึงห้าทุ่มค่ะ
โอ
บ่าย้โมงนะเพราะ
ค่ะ
เอ้า
เช้าเช้าเตรียมเตรียมตัว
ก็นี่ก็ไปได้แล้วเนี่ยแม่
เตรียมตัวได้แล้วเออ
มาได้แล้วค่ะมาได้แล้ว
เออ
บ่ายโมงจนถึงห้าทุ่มเลยนะคะอย่าลืมนะคะ
ค่
ใช่ค่ะ
เออ
ะ
แล้วนี่มีมีมีอะไรที่แบบเป็นจุดเด่นมากที่สุดที่ใครๆมาก็ต้องทานหอยนอกจากหอยแครงแล้วทานอะไรกันอีก
ก็จะเป็นยำค่ะ แล้วก็ปลาหมึกเงี้ยค่ะ
อืม อืมอ
ทุกืโต๊ะคือต้องมีอยู่แล้วรายการที่เอามาหลักๆเนี้ยค่ะ
ม มีหมดเลยนะ
อืม
ค่ะ เมนูที่เอามา
นอกเหนือไม่ใช่รายการนี้ก็มีอีกนะ
อืม
มีปลาค่ะ เมนูแบบสุขภาพก็ปลาชุดเมี่ยงปลาเผาค่ะ
อืม
มีผักมีอะไรอย่าง
อ่
โอ
เงี้ยค่ะ
า
้แอร์ชอบในเมี่ยงปลาเผา
ดีจังเลยโอ้ยชอบ
โอ
จะได้ไป
้
ต้องชวนกันไปทานนะแม่เพราะว่าอยากกินหลายๆอย่างไง
ใช่เพราะอาหารทะเลเนี่ยทานคนเดียวไม่ได้จะไม่อร่อยอืมเนาะ
อืม ยังไงใครคนไหนที่เป็นสายทะเล
ค่ะ
ย้ำอีกสักหนึ่งรอบค่ะพี่ตุ๊กตาอยากให้มาทานจะได้พบกับอะไรบ้าง
<laughs> ค่ะ
อ่าที่ร้านนะคะ
มาพบกับแม่ค้าค่ะ
เออแซ่บที่สุดค่ะ
พบกับเจ้าของร้าน
ค่ะ เจอ
เออ
เออ
แม่ค้าทุกวันค่ะ วันวันไหนคนเยอะๆก็จะวิ่งเสิร์ฟเองหัวฟูเลย
เออ
เห
ค่ะ
โอ
รอ
ค่ะ
้
ทำอะไรที่เรารักมันมีความสุขขนาดไหนพี่ตุ๊กตา
ก็มีความสุขนะคะ แบบไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เหนื่อยใช่ไหม
อืมใจรักไง
ใช่ใช่
อืมพอปิดห้าทุ่มกว่าจะเก็บลงเก็บร้านน่ะเนาะ
อืม
ค่ะ
เออแต่ว่า
นอนกี่โมงกี่ยามกันนะคะ
นอนดึกเลยค่ะ นอนดึกทุกวันเลย
แต่ตื่นสายนิดนึง
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ในวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ตุ๊กตามากๆแล้วก็ขอฝากร้านหอยจ๋าอร่อยจีไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมขอบคุณมากค่
นะ ค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะคุณตุ๊
ขอบคุณค่ะ
ะ
กตานะคะเดี๋ยวเราสองคนจะไปเที่ยวนะ
ขอบคุณค่ะ
เอ
ค่ะ
อ่านะ
อถูกต้อง
ยินดี
คะอ่า
แล้วค่ะ
ต้อนรับเลยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะในช่วงหน้านะคะใครคนไหนที่กำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับงานฝีมือหรือว่าอุตสาหกรรมผ้าเนี่ยนะคะเราจะพาไปรู้จักกับสาวเก่งคนนึงค่ะที่เธอเนี่ยนะคะเป็นเจ้าของเพจทำมาหากินที่มีประโยชน์มากๆนะคะสำหรับใครคนไหนที่ชอบงานฝีมืองานศิลปะหรือว่างานคราฟต์พลาดไม่ได้เลยทีเดียวอีกสักครู่กลับมาพบกันค่ะ
อืม ค่ะแป๊บเดียวค่ะ
Her Day วันของเธอ อย่างที่แอร์บอกไปแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นผู้หญิงเก่งมีความสามารถนะคะ และที่สำคัญเธอรักในอุตสาหกรรมผ้าเป็นอย่างมากค่ะ จนเธอเนี่ยนะคะ ได้ตัดสินใจเปิดโรงงานสกรีนเสื้ออย่างจริงจัง แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจตั้งแต่อายุยังน้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดกับเธอเลยดีกว่านะคะ ขอต้อนรับคุณแพรวพันรพีพุกกระเจียมค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดี
ะ
คุณแพรว
ค่ะ
อายุน้อยอยู่เลยอะดูเด็กอยู่เลย
ใช
คุณแพรว่อายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้า